รัฐบาลยังยืนยันแนวทางเดิมช่วยเหลือชาวสวนยางพารา ขณะที่มีชาวสวนยางเข้าร่วมชุมนุมเพิ่มที่ชะอวด การทางพิเศษยอมรับ Easy Pass ยังมีปัญหาและกำลังเร่งตรวจสอบแก้ไข อายัดช้าง ยี่สิบแปด เชือกที่กาญจนบุรีให้เวลา เจ็ด วันพิสูจน์การครอบครอง ชาวอิสราเอลรับแจกหน้ากากกันแก๊สพิษเกรงซีเรียโจมตีตอบโต้หากถูกชาติตะวันตกโจมตี สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เวลาข่าวของท่านกับข่าวสามมิตินะครับ เราจะเริ่มด้วยความคืบหน้าสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องราคายางพาราในพื้นที่อำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดยืนยันนะครับว่าจะยังไม่มีนโยบายใช้ความรุนแรงในการสลายกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ว่าขอความเห็นใจ ล่าสุดยังคงมีชาวสวนยางพาราจากจังหวัดใกล้เคียงเดินทางเข้าไปร่วมสมทบอีกนะครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมากลุ่มผู้ชุมนุมจากพื้นที่จังหวัดตรังสตูลและสงขลาจำนวนหนึ่งทยอยเดินทางเข้าสมทบที่สี่แยกบ้านตูนอำเภอชะอวดโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้นำเต็นท์ขึ้นมาอีกสามหลังนะครับทำให้บรรยากาศในช่วงค่ำก็ค่อนข้างคึกคัก ผู้ชุมนุมเห็นว่าการปิดถนนประท้วงมีท่าทีจะยืดเยื้อต่อไปเนื่องจากว่ายังไม่มีหน่วยงานหรือตัวแทนรัฐบาลเข้าไปเจรจากับผู้ชุมนุมประท้วงแต่กลุ่มของผู้ชุมนุมเองก็ยังไม่มีความเป็นเอกภาพนะครับในเรื่องตัวแทนของกลุ่ม โดยกลุ่มแกนนำและผู้เห็นพ้องกับกลุ่มชุมนุมก็ขึ้นเวทีปราศัยพร้อมขอร้องให้ประชาชนกระจายข่าวสารออกไปยืนยันว่าจะไม่มีการเปิดเส้นทางรถไฟแน่นอนถ้ายังไม่สามารถตกลงเรื่องราคายางพาราตามที่ผู้ชุมนุมร้องขอไปกับทางรัฐบาล ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดพลตำรวจตรียงยุทธเจริญวานิชเดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจตำรวจที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา ยืนยันว่าไม่มีนโยบายใช้ความรุนแรงเพื่อสลายการชุมนุมและพยายามที่จะหาทางเจรจากับผู้ชุมนุมต่อไป ซึ่งตำรวจภูธรชะอวดซึ่งเป็นพื้นที่เกิดเหตุการณ์ก็ได้รวบรวมพยานหลักฐานนะครับเกี่ยวกับการชุมนุมประท้วงและแกนนำที่ขึ้นปราศัยปลุกระดมบนเวทีซึ่งถือว่าบุคคลที่ปลุกระดมเป็นแกนนำในการชุมนุมประท้วงทำให้เกิดความเสียหายและเกิดผลกระทบในหลายด้านซึ่งเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องใช้กฎหมายในการควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในความสงบจนกว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะพอใจในข้อเรียกร้อง วันนี้ปัญหาราคายางพาราถูกตั้งเป็นกระทู้ถามสดและญัตติด่วนในการประชุมสภาด้วยนะครับโดยรัฐบาลยังคงยืนยันแนวทางเรื่องการช่วยเหลือเป็นการอุดหนุนค่าปัจจัยการผลิตและแปรรูปยางเพื่อแก้ปัญหาระยะยาว ติดตามกับคุณนพจรสใจเกษมจากรัฐสภาครับ
ครับไฮไลท์ที่เป็นเนื้อหาสาระสำคัญในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรวันนี้ก็คือการเดินทางมาร่วมประชุมของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อที่จะมารับฟังข้อเสนอแนะต่างๆด้วยตัวเองรวมไปถึงข้อเสนอแนะของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยที่เสนอให้รัฐบาลไปเจรจากับอินโดนีเซียเพื่อไม่ให้ขายตัดราคากันเองรวมไปถึงการไปเจรจากับจีนและญี่ปุ่นเพื่อขอปรับขึ้นราคาขายยางพาราครับ
ในส่วนของการดูแลช่วยเหลือนั้นอาจจะการแก้ไขปัญหาเรื่องข้าวอาจจะแก้ด้วยวิธีหนึ่งเรื่องยางพาราก็มีหลายวิธีที่จะแก้ต้องกราบเรียนว่าเราก็จะเร่งในการที่จะรับฟังแล้วก็พูดคุยกับเกษตรกรชาวสวนยางในการที่จะแก้ปัญหาร่วมกันแล้วก็รวมถึงข้อแนะนำของท่านสมาชิกนะคะ
ถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจับมือกับท่านประธานาธิบดีอินโดนีเซียได้ ตกลงกันว่า สองประเทศจะไม่ขายยางตัดราคากันในตลาดโลก ประเทศต่อไปที่ท่านนายกจะต้องไปพบก็คือว่าประเทศผู้ซื้อครับ ท่านนายกก็ไปพูดกับเขาล่วงหน้าแล้วบอกว่าตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป เราก็จะปรับราคาขายยางพาราของเรา นี่ก็เป็นการให้โอกาสแล้วก็ไม่เสียไมตรี
บอกว่ารัฐบาล อนุมัติงบประมาณในกรอบวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ซื้อยางนำราคาในตลาดโดยมีเป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมก็เป็นตัวเลขตามข้อเรียกร้องของพี่น้องเกษตรกร ผมก็บอกว่า ถ้าหากมันเป็นไปได้ทำได้ใครก็อยากให้มันมากกว่านั้นสูงกว่านั้นแต่ว่าก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องดูกันต่อไป
สรุปเนื้อหาสาระของการอภิปรายวันนี้ทั้งวันนะครับก็คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยขอให้รัฐบาลเข้ามาแทรกแซงราคายางพาราเหมือนโครงการรับจำนำข้าวโดยให้ซื้อยางจากเกษตรกรโดยตรงไม่ต้องซื้อผ่านโรงรมยางหรือสหกรณ์เหมือนครั้งที่แล้วนำยางสองล้านกว่าตันมาใช้ในประเทศทั้งการทำถนนถุงมือยางรวมไปถึงยางรถยนต์เมื่อยางหายไปจากตลาดก็จะทำให้ความต้องการซื้อเพิ่มขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นตาม ขณะเดียวกันก็ให้ไปทำความตกลงกับอินโดนีเซียว่าจะไม่ขายยางตัดราคากันเองในตลาดโลกและไปเจรจากับจีนและญี่ปุ่นซึ่งเป็นผู้ซื้อรายใหญ่เพื่อขอปรับขึ้นราคาขายยางพารา แต่ว่าทางรัฐบาลก็ยืนยันนะครับว่าจะเข้าแทรกแซงแบบข้าวไม่ได้เพราะว่าต้องอ้างอิงราคาตลาดโลกรัฐบาลจึงต้องใช้วิธีการเข้าไปอุดหนุนค่าปัจจัยการผลิตเช่นการให้ค่าปุ๋ยไร่ละ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเพื่อลดต้นทุนแล้วเพิ่มรายได้โดยการสนับสนุนเงินกู้ให้กลุ่มสหกรณ์นำไปส่งเสริมการแปรรูปยางเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับรัฐบาลมาเลเซียและอินโดนีเซียมาแล้วทั้งสองประเทศก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคายางในตลาดโลกตกต่ำเช่นกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของการอภิปรายเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำครับนพจรสใจเกษมข่าวสามมิติรายงาน
มาดูความคืบหน้าปัญหาการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่ตำบลหนองแหนอำเภอพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับวันนี้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมของจังหวัดฉะเชิงเทราก็เตรียมแก้ปัญหาสารพิษตกค้างในพื้นที่เยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ และจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดอย่างจริงจังนะครับ ที่โรงพยาบาลพัฒนาสุขภาพชุมชนที่ตำบลหนองแหนที่อำเภอพนมสารคามวันนี้นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานคณะกรรมการติดตามแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมจังหวัดฉะเชิงเทรา เปิดการประชุมติดตามความคืบหน้ากรณีปัญหาการลักลอบทิ้งกากอุตสาหกรรมในพื้นที่อำเภอพนมสารคามและอำเภอแปลงยาวที่เกิดปัญหาเป็นผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมมีสารพิษปนเปื้อนตามแหล่งน้ำและมลพิษทางอากาศจนเป็นผลกระทบกับสุขภาพของผู้ที่อยู่ในพื้นที่โดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมดำเนินการหาทางออกของปัญหาในวันนี้จำนวนมากนะครับ และจากการเก็บตัวอย่างน้ำใต้ดินจากบ่อน้ำตื้นของชาวบ้านไปตรวจสอบโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรเบื้องต้นพบมีสารปนเปื้อนในตัวอย่างประกอบด้วยสารประกอบฟีนอลสารกลุ่มตัวทำละลายสารประกอบไฮโดรคาร์บอนสายยาวและสารที่ใช้ในการผลิตโพลิเมอร์ซึ่งสารประกอบบางชนิดโดยเฉพาะฟีนอลและสารประกอบโพลิเมอร์นั้นถ้าร่างกายได้รับจะมีผลต่อสุขภาพและอาจทำให้เกิดมะเร็งซึ่งสารปนเปื้อนที่ตรวจพบไม่ได้เป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ที่ประชุมวันนี้ก็ได้วางแนวทางและมาตรการในการบำบัดฟื้นฟูในพื้นที่ประกอบไปด้วยสี่มาตรการก็คือแก้ไขจุดเสี่ยงด้วยการออกแบบและติดตั้งระบบบำบัดฟีนอลในบ่อน้ำตื้นเพื่อการอุปโภคบริโภคของชาวบ้าน สอง ออกแบบและติดตั้งระบบบำบัดสารฟีนอลในบ่อน้ำเสียต้นเหตุและ สาม ป้องกันการรั่วไหลของสารปนเปื้อนจากแหล่งกำเนิดข้อ สี่ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมตัดสินใจความเสี่ยงในอนาคตของตนเองภายใต้ฐานข้อมูลทางวิชาการที่ถูกต้องและทำงานอย่างสร้างสรรค์ในการแก้ไขปัญหา ประธานคณะกรรมการติดตามแก้ปัญหาบอกว่าจากการเข้าร่วมหารือกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับถึงความพอใจในแนวทางมาตรการที่วางไว้โดยจะมีการวางแผนการปฏิบัติให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมอย่างรวดเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาเยียวยาให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้นครับ เราพักสักครู่กลับมาเรายังคงติดตามปัญหาของช้างนะครับวันนี้ก็ยึดเพิ่มเพื่อตรวจสอบที่กาญจนบุรีและเรามาดูปัญหาของ Easy Pass ที่มีส่วนหนึ่งร้องเรียนกันเยอะนะครับทางการทางพิเศษก็ยอมรับกำลังจะแก้ไขครับ
สนับสนุนโดย Toyota Camry กุญแจล็อกประตู Solex Smart Lock ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังคงเดินหน้าตรวจยึดเพื่อตรวจสอบช้างต่อไปในหลายพื้นที่นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เปิดโอกาสให้เจ้าของช้างทั้ง ยี่สิบแปด เชือกที่แคมป์มหาวังช้างที่กาญจนบุรีแสดงตัวแสดงตั๋วตัวจริงนะครับภายใน เจ็ด วัน เพื่อที่จะยืนยันว่าตรงกับรูปพรรณช้างจริงหรือไม่ ส่วนผู้ที่เป็นผู้จัดการวังช้างก็ยืนยันนะครับว่ามีตั๋วรูปพรรณถูกต้องและพร้อมจะให้ความร่วมมือในการตรวจสอบข้อเท็จจริง คุณมนตรีอุดมพงษ์ลงพื้นที่กาญจนบุรีมีรายละเอียดครับ
ช้างเชือกนี้เริ่มมีงาปรากฏทั้งสองข้างและเห็นชัดมากขึ้นแม้มองดูด้วยตาเปล่า และลูกช้างซึ่งมีอายุประมาณหนึ่งปีกำลังถูกนำมาฝึกที่แคมป์ช้างมหาวังช้างอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี นี่เป็นหนึ่งในห้าเชือกที่ตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่อุทยานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบและระบุว่ามีรูปพรรณไม่ตรงกับตั๋วเพราะมีงาปรากฏชัดเจนแต่ในตั๋วรูปพรรณระบุว่าเป็นช้างไม่มีงาเช่นเดียวกับอีกสี่เชือกที่เหลือซึ่งมีลักษณะและรูปพรรณไม่ตรงกับที่ระบุในตั๋วทำให้ตำรวจอายัดไว้ตรวจสอบ ส่วนที่เหลืออีก ยี่สิบสาม เชือกเป็นช้างโตมีอายุมากกว่า ห้า ปีขึ้นไปผ่านการฝึกงานมาอย่างดีและทั้งหมดก็ถูกเจ้าหน้าที่อายัดไว้ตรวจสอบแล้วเพราะผู้ดูแลวังช้างได้แสดงตั๋วรูปพรรณที่เป็นฉบับสำเนาโดยไม่ได้แสดงตั๋วตัวจริง ส่วนที่มาของการตรวจสอบดังกล่าวเป็นผลมาจากที่ตำรวจได้ยึดช้างสองเชือกคือพลายงามจากแคมป์ช้างทวีชัยและยึดพังน้องยุ้ยจากแคมป์ช้างวังโพที่จังหวัดกาญจนบุรีเพราะมีตั๋วรูปพรรณไม่ตรงและนางนิตราสิริมาเจ้าของพังน้องยุ้ยซัดทอดว่าซื้อมาจากนางสุดาพรเสนาวังสาซึ่งเป็นเจ้าของแคมป์ช้างมหาวังช้างทำให้ตำรวจขยายผลมาตรวจสอบต่อเนื่อง ส่วนนางสุดาพรยืนยันว่าไม่ใช่ผู้ขายช้างพังน้องยุ้ยให้กับนางนิตราเป็นแต่เพียงผู้แนะนำให้รู้จักกับเจ้าของช้างเชือกนี้คนเดิม
ช้างเชือกนี้ไม่ไม่ได้เป็นของตัวเองแล้วก็ไม่เคยขายเป็นคนติดต่อให้เขาไปซื้อ เรารู้จักเจ้าของช้างช้างทำงานอยู่เชียงใหม่เขาไปซื้อมาจากเชียงใหม่ ซื้อมาก่อนที่พี่จะมาอยู่นี่ น้องตอนนั้นชื่อน้องยุ้ยปูเป้ช้างเชือกนี้มีสองชื่อ ประวัติการรักษาที่ไหนก็มีสองชื่อ ชื่อยุ้ยปูเป้
นอกจากนี้ยังระบุว่าไม่ได้ส่งช้างไปขายต่างประเทศตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่มีผู้ร้องขอที่จะให้นำละครช้างไปแสดงต่างประเทศแต่ก็ไม่สามารถนำออกไปนอกประเทศได้
มีคนจะมาว่าจ้างในหมู่บ้านนั้น จะไปต่างประเทศ เขาบอกว่าไปแสดงโชว์ ให้มีเอกสารให้ถูกต้อง ให้มีที่มาที่ไปถึงจะไปได้ เออ ก็ทำเอกสารแค่นั้นและหลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาถามจ้างไปไหนบอกว่าออกไปไม่ได้ ทางไซเตสไม่อนุญาตให้ออกไปทำงานต่างประเทศ ก็ยกเลิกกันก็ไม่มีใครได้ไป
ผู้จัดการวังช้างระบุว่าช้างทั้ง ยี่สิบแปด เชือกที่นี่ส่วนหนึ่งเป็นของเจ้าของแหล่พะเนียดคล้องช้างที่พระนครศรีอยุธยาและบางส่วนมาจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตั๋วรูปพรรณช้างตัวจริงอยู่กับเจ้าของช้างส่วนที่วังช้างที่นี่เป็นเพียงผู้ดูแลและฝึกลูกช้างแต่ก็ยินดีที่จะนำเอกสารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
ตัวจริงอยู่ที่เจ้าของช้างค่ะ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะถือของเขาอยู่แล้ว เราก็ ดูสำเนาเอกสาร แต่มีทุกเชือกอยู่แล้วค่ะ รับประกันได้เลย ค่ะ ลูกช้างก็เพิ่งจะเอามาจากวังช้างอยุธยาแลพะเนียดเมื่อไม่กี่วันนี้เอง เพื่อที่จะเอามาฝึกนะคะ ช้างทุกเชือกต้องผ่านการฝึกอยู่แล้ว
ขณะที่พลตำรวจตรีศรีวรารังสิพรหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยว่าได้ตรวจสอบกับเจ้าของช้างที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วซึ่งได้นำเอกสารจำนวนหนึ่งมาชี้แจงแต่ก็ยังไม่สามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดจึงกำหนดให้เวลาอีกเจ็ดวันเพื่อนำตั๋วรูปพรรณช้างทั้ง ยี่สิบแปด เชือกกลับไปตรวจสอบเปรียบเทียบกับช้างที่วังช้างในอำเภอไทรโยคอีกครั้งว่าตรงกันหรือไม่ มนตรีอุดมพงษ์ข่าวสามมิติรายงาน
วันนี้ตำรวจตรวจพบว่าที่พระนครศรีอยุธยาได้ออกตั๋วรูปพรรณช้างมากถึงร้อยใบระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากถ้าเทียบกับระยะเวลาเพียงแค่ เก้า วัน เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นเพราะตั๋วรูปพรรณช้างชุดเดิมเสียหายจากน้ำท่วมใหญ่ปลายปี สี่เก้า นะครับ ต้องออกตั๋วชุดใหม่ให้แต่ว่าตำรวจบอกว่าจะตรวจสอบตั๋วรูปพรรณที่ออกมาใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับ เรามาดูปัญหา Easy Pass นะครับขณะนี้มีผู้ที่ใช้บริการทางด่วนกว่าล้านแปดแสนเที่ยวต่อวัน ในจำนวนนี้ก็เป็นผู้ใช้บริการช่องทาง Easy Pass หรือระบบเก็บเงินค่าผ่านทางอัตโนมัติไม่น้อยกว่า สี่แสนเที่ยวแต่ว่าขณะนี้ทางการพิเศษแห่งประเทศไทยยอมรับนะครับว่ามีประชาชนร้องเรียนปัญหาการใช้งานระบบ Easy Pass เช่นปิดระบบเติมเงินบางช่วงเวลาการแสดงยอดเงินคงเหลือในบัตรสูงหรือต่ำกว่าความเป็นจริงซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงการปรับปรุงระบบนะครับติดตามกับคุณมนุชาเจอมูลครับ
ผู้ใช้บริการหลายรายจำเป็นต้องถอยรถพร้อมกับยื่นบัตรให้พนักงานใช้เครื่องมือสแกนหักค่าเงินในบัตรหลังจากเมื่อขับรถเข้าช่องทาง Easy Pass เข้ามาแล้วปรากฏว่าไม้กั้นอัตโนมัติไม่ยกขึ้น
เออก็เกือบทุกครั้งนะครับเป็นบ่อยอยากให้ปรับปรุงเหมือนกันครับ
นายอัยณัฐ ถินอภัยผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าอาจสืบเนื่องจากปัญหาการเชื่อมโยงและการประมวลผลข้อมูลหลังการเติมเงินบัตร Easy Pass ที่ล่าช้า แต่การสำรวจปัญหาก็พบว่าผู้ใช้บริการบางส่วนติดตั้งกล่องรับสัญญาณไม่ถูกต้อง ซึ่งจุดติดตั้งที่ดีที่สุดคือบริเวณหลังกระจกมองหลัง
ในบัตรนั้นไม่มีเงินนะครับอันที่สองคือติดบัตรไม่ถูก นะครับเมื่อไม่ถูกตำแหน่งปั๊บเครื่องจะไม่อ่าน อันที่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเมื่อเติมแล้วเนี่ยนะครับเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วในเวลาที่มาใช้นี่ระยะเวลาที่ที่มันเดินข้อมูลยังไม่ถึงก็จะทำให้รถผ่านไม่ได้เหมือนกันตัวนี้ก็ ก็อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเดือนที่เรากำลังจะแก้ไขให้ตรงนี้ด้วยนะครับ
ทุกครั้งที่ผู้ใช้บริการขับรถแล่นผ่านช่อง Easy Pass ไปได้ก็จะมียอดเงินคงเหลือปรากฏขึ้นมานะคะ แต่ว่าก็มีผู้ใช้บริการอีกหลายรายร้องเรียนว่ายอดคงเหลือที่ปรากฏนั้นคลาดเคลื่อนค่ะ ผู้ใช้บริการเจอปัญหายอดตัวเลขที่ปรากฏทั้งการเพิ่มค่าเงินให้อัตโนมัติการถูกตัดเงินมากผิดปกติบางรายยอดเงินไม่ถูกตัดเลยนายอัยณัฐยอมรับว่ากำลังอยู่ในระหว่างการปรับปรุงระบบและถึงแม้ยอดเงินที่ปรากฏบนป้ายอิเล็กทรอนิกส์คลาดเคลื่อนแต่ข้อมูลที่บันทึกไว้ในบัตรจะเป็นค่าคงเหลือที่แท้จริงสามารถตรวจสอบได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สาม ช่องทางได้แก่ที่อาคารทางด่วนทุกด่าน ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยอีซี่พาส ดอท คอม และ call center หนึ่งห้าสี่สาม
ไม่ต้องตกใจครับเราไม่เพิ่มไม่ลดแน่นอนแต่ว่าตัวเลขที่ขึ้นมาคือมันอาจจะเป็นตัวเลขของคันที่ผ่านไปแล้วเพราะว่าอย่างด่านใกล้ชิดกันเนี่ยเติมที่ด่านนี้ปุ๊บประมาณห้านาทีถึงแล้วเนี่ยข้อมูลยังไม่ไปนะครับก็ทำให้เป็นข้อมูลเก่าอยู่และคันเก่าที่ผ่านไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นตัวเลขที่โชว์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้แหละครับคือสิ่งที่เรากำลังแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนว่ามันจะได้ได้เห็นได้ชัดเจนว่าต่อไปนี้เวลาเข้ามาปั๊บท่านผ่านได้ตัวเลขต้องขึ้นตรง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นต้นมาการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ปิดระบบให้บริการเติมเงินบัตร Easy Pass ทุกช่องทางการเติมเงินตั้งแต่เวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ของทุกวันและจะปรับปรุงให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนกันยายนขณะเดียวกันวันนี้ข่าวสามมิติพบปัญหาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาผู้ใช้บริการไม่สามารถเติมเงินที่ด่านดินแดงได้เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนายอัยณัฐยอมรับว่าก็มีความเป็นไปได้ที่นอกเหนือเวลาสี่ทุ่มถึงตีสี่ก็ไม่สามารถเติมเงินได้ชั่วคราวเนื่องจากฐานข้อมูลกลางยังอยู่ในระหว่างการปรับปรุง
การขยายช่อง Easy Pass เพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุกด่านตอนนี้จะมีเป็นครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้จำนวนพี่น้องประชาชนมาใช้มากขึ้นนะครับในขณะเดียวกันข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยการใช้ผ่านระบบตัวนี้ก็มีเพิ่มมากขึ้นด้วยก็ทำให้การเดินทางของข้อมูลเนี่ยมันเกิดความอืดนะครับก็อืดเพราะนั้นเราก็พยายามแก้ไขในจุดนี้มา แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย ตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นมานี่เรา ขอเวลาหนึ่งเดือนนะครับก็จะปรับปรุงตรงนี้ให้กลับมาสู่ปกตินะครับก็ทางเจ้าที่ทางเทคนิคก็จะเข้าไปดำเนินการ
ระบบช่องทาง Easy Pass หรือระบบเก็บเงินค่าผ่านทางอัตโนมัติเริ่มขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันมีผู้ถือบัตรไม่ต่ำกว่า เจ็ดแสน ราย ส่วนยอดผู้ใช้บริการต่อวันไม่ต่ำกว่า สี่แสน เที่ยว โดยมีช่องทางการให้บริการ Easy Pass รวมทุกด่านจำนวน สองร้อยหกสิบสี่ ช่อง มนุชาเจอมูลข่าวสามมิติ รายงาน
ขณะนี้ประชาชนได้รับข้อความที่ถูกส่งต่อทางสังคมออนไลน์รวมทั้งแชทแอปพลิเคชันอย่างเช่น ไลน์ นะครับ ที่บอกว่าตั้งแต่หนึ่งกันยายนนี้ผู้ที่เติมบัตร Easy Pass ทุกๆห้าร้อยบาทจะได้รับเงินเพิ่มสิบห้าบาททุกๆ หนึ่งพัน บาทได้รับเงินในบัตรเพิ่มสามสิบบาท ผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยยืนยันนะครับว่านี่เป็นข้อมูลจริงนะครับ โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับ เราพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้าต้องมาจับตาสถานการณ์ในซีเรียนะครับตอนนี้ดูเหมือนว่ามีการคาดการณ์ว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรนั้นน่าจะโจมตีซีเรียแน่ครับ
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องซักผ้าฝาหน้าฮิตาชิบิ๊กดรัม ผลิตภัณฑ์น้ำมันหล่อลื่นปตท.
มาถึงวันนี้มีการคาดการณ์กันว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรจะโจมตีซีเรียอย่างแน่นอนนะครับซึ่งอาจจะเป็นบ่ายวันเสาร์ ก็มีความเป็นไปได้ครับที่รัฐบาลซีเรียจะตอบโต้โดยโจมตีอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐด้วยอาวุธเคมีทำให้ในวันนี้ชาวอิสราเอลเริ่มเข้าแถวเพื่อรอรับหน้ากากกันแก๊สพิษที่รัฐบาลนำมาแจกจ่ายให้นะครับ ชาวอิสราเอลจำนวนมากนะครับในกรุงเยรูซาเล็มต่อแถวยาวเหยียดครับรอรับหน้ากากกันแก๊สพิษที่รัฐบาลทยอยนำมาแจกจ่ายให้ประชาชน หลายคนก็มาต่อคิวเพื่อรอรับหน้ากากไปให้ครอบครัวด้วย ซึ่งกรณีที่ซีเรียจะตอบโต้การโจมตีของสหรัฐและชาติพันธมิตรด้วยอาวุธเคมีนั้นนักวิเคราะห์และเจ้าหน้าที่ในทำเนียบขาวมองว่ามีความเป็นไปได้สูงมาก ซึ่งอาจจะไม่ได้ใช้การโจมตีอิสราเอลซึ่งเป็นพันธมิตรกับสหรัฐแต่ว่าอาจจะนำมาใช้กับพลเมืองของซีเรียเองเพื่อกดดันให้ทุกชาติยุติการโจมตีครับ ขณะที่การโจมตีของสหรัฐและฝ่ายพันธมิตรกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะล่าสุดมีรายงานว่าสมาชิกรัฐสภาอังกฤษอยู่ระหว่างการลงมติอนุมัติการใช้กำลังทหารกับซีเรียเพราะว่าการที่รัฐบาลซีเรียนำอาวุธเคมีมาใช้กับพลเรือนถือว่าเป็นเหตุผลที่เพียงพอสำหรับการโจมตีซีเรียโดยชอบธรรมเนื่องจากซีเรียได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดแจ้งด้วยการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมขณะที่นายบันคีมูนเลขาธิการสหประชาชาติขอให้ทุกชาติอดทนและยังคงยืนยันจะรอผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ของสหประชาชาติที่ยังอยู่ระหว่างการเก็บข้อมูลและจะออกจากซีเรียเพื่อมารายงานผลในเช้าวันเสาร์นี้ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นจริงหลายฝ่ายคาดการณ์ว่าการโจมตีอาจจะเกิดขึ้นในบ่ายวันเสาร์ทันที อย่างไรก็ตามพันธมิตรของซีเรียอย่างจีนยังคงยืนกรานว่าจะไม่มีข้ออ้างใดสำหรับการโจมตีซีเรียก่อนที่ ยู เอ็น จะตรวจสอบเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกับรัสเซียที่คัดค้านการใช้กำลังทหารกับซีเรียทุกรูปแบบนะครับโดยขณะนี้ผู้บัญชาการกองทัพสหรัฐกำลังเตรียมแผนรับมือการตอบโต้จากซีเรียโดยคาดว่าน่าจะมีการสร้างขุมกำลังไว้รอบๆซีเรียเพื่อยับยั้งไม่ให้ซีเรียและชาติสนับสนุนอย่างอิหร่านขยายพื้นที่สมรภูมิไปยังประเทศใกล้เคียงซึ่งเป็นพันธมิตรของสหรัฐโดยเฉพาะอิสราเอล ขณะเดียวกันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ซีเรียจะไม่ตอบโต้โดยตรงหลังถูกโจมตีเพราะเท่ากับเป็นการดึงให้สหรัฐเข้ามาแทรกแซงทางทหารอย่างเต็มตัวซึ่งจะทำให้โอกาสที่ประธานาธิบดีบาชาอัลอัสซาดจะรอดตัวเป็นไปได้ยากหลายฝ่ายก็คาดว่าซีเรียและอิหร่านจะตอบโต้ทางอ้อมด้วยสงครามก่อการร้ายโดยให้กลุ่มเฮสบอลเลาะห์ลงมือซึ่งเป้าหมายก็คงไม่พ้นอิสราเอลและพลเรือนของสหรัฐในตะวันออกกลาง ติดตามประเด็นข่าวอื่นที่เกิดขึ้นรอบวันนี้ครับ คณะแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจะแถลงอาการป่วยของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในวันพรุ่งนี้หลังจากพลเอกเปรมเข้าตรวจร่างกายตามวงรอบเมื่อเย็นวานนี้แล้วแพทย์ตรวจพบว่ามีอาการผิดปกติโดยเฉพาะที่ลำไส้จึงขอให้นอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจอาการให้ละเอียด ที่ประชุมคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเลือกศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีเกียรติมีนักกนิษฐ์อาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคนใหม่แทนนายวสันต์สร้อยพิสุทธิ์ด้วยคะแนนเสียงสี่ต่อหนึ่งหลังใช้เวลาเลือกกันถึงแปดรอบเนื่องจากผู้เข้ารับการสรรหาทั้งเก้าคนไม่มีใครได้คะแนนถึงสองในสามหลังจากนี้คณะกรรมการสรรหาจะเสนอชื่อศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทวีเกียรติให้วุฒิสภาพิจารณาแต่งตั้งต่อไป ตำรวจนครบาลภาษีเจริญจับกุมนางคำตันกาดจันอายุหกสิบสามปีแม่ยายพันตำรวจโทคณิสรบุญเหลืองพนักงานสอบสวนชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจนครบาลบางยี่เรือในข้อหาจ้างวานฆ่าหลังจากนางคำตันรับสารภาพว่าได้จ้างมือปืนมาสังหารลูกเขยจริงแต่ไม่เสียชีวิตรวมทั้งรับว่าเป็นผู้ชี้เป้าให้มือปืนด้วยเนื่องจากโกรธแค้นที่ลูกเขยทำร้ายลูกสาว ตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดร่วมกันแถลงข่าวจับกลุ่มนางพนิดาถนอมรุ่งเรืองชาวเชียงใหม่และพวกอีกหกคนพร้อมของกลางยาบ้า สองร้อยสามสิบหก มัดรวม ห้าแสนสองหมื่นหกพัน เม็ดรถยนต์สามคันโทรศัพท์มือถือเจ็ดเครื่องจับกลุ่มได้ที่บริเวณถนนท่าตอนแม่จันอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เบื้องต้นนางพนิดารับสารภาพ สามมิติคืนนี้จะลาท่านด้วยการแสดงของช้างที่แคมป์ช้างมหาวังช้างที่อำเภอไทรโยคกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาตินิยมไปชมช้างที่นั่นซึ่งผ่านการฝึกและแสดงโชว์ความสามารถโดยเฉพาะการเต้นเพลงกังนำสไตล์นะครับสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ชมได้ไม่น้อยคืนนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ